สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็มีสินค้าจะมารีวิวกันอีกแล้วนะ โดยสินค้าในวันนี้เราได้มาจากร้านนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์สำหรับสั่งซื้อสินค้าไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจ ก็สามารถตามไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการแกะตัวพัสดุกันก่อนเลยดีกว่า และนี่ก็คือรูปร่างของเจ้าตัวกล่องพัสดุที่เขาส่งมานะ และสิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในตรงหน้าขณะนี้ก็คือ ดอกสว่านทรงเจดีย์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดอกสเต็ป ยี่ห้อ InnTech ก็เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติคร่าวๆของเจ้าตัวดอกสว่านตัวนี้กันก่อนเนาะ ก็ในรายละเอียดที่เขาให้มาเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นชุบไทเทเนียมนะ โดยสำหรับเจ้าดอกสว่านตัวนี้ ก็จะเอาไว้เจาะเหล็ก เจาะไม้ เจาะพลาสติก เจาะอลูมิเนียมได้นะ และเขายังบอกอีกว่า เจ้าดอกสว่านตัวนี้ผลิตจากเหล็ก HSS คุณภาพสูง ที่เคลือบด้วยไทเทเนียม เพิ่มความแข็งแรงทนทาน และลดความร้อนจากการเจาะ ป้องกันการสึกหรอ อีกทั้งยังช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวดอกสว่านด้วย ซึ่งตัวดอกสว่านเนี่ยเขาบอกว่าทำมุมอยู่ที่ 118 องศา มีร่องเกลียวโค้ง ออกแบบตามหลักวิศวกรรมศาสตร์ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะ สำหรับรุ่นที่เราซื้อมานะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น SDB 05 ก็คือจะมีชุดดอกสว่าน JD จำนวน 5 ชิ้นเนาะ มีตั้งแต่เบอร์ 4 ไปจนถึงเบอร์ 35 มิลลิเมตร แล้วก็ใส่มาในกล่องอลูมิเนียมกันกระแทก รู้สึกว่าจะอย่างดีด้วยนะ โดยเขาจะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะ ซึ่งแต่ละรุ่นก็จะมีข้อมูลของดอกสว่านที่แตกต่างกันไป โดยที่เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูลิงก์ที่ใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลย ว่ารุ่นอื่นๆ มีดอกสว่านเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหน ก็เดี๋ยวเรามาแกะตัวบรรจุภัณฑ์กันเลยดีกว่า และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของตัวกล่องบรรจุภัณฑ์ จะสังเกตว่ามาอย่างดีเลย แต่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ข้างใน เดาว่าน่าจะหลุดออกจากตัวล็อกแน่ๆเลย แล้วเขาก็จะมี รายละเอียดหน้ากล่องมาให้ดูประมาณนี้เลยนะ รายละเอียดที่หน้ากล่อง ให้ดูกันชัดๆอีกสักนิด นี่นะ รายละเอียดหน้ากล่องประมาณนี้เลย มาพร้อมกล่องอย่างดีในราคาไม่แพงซะด้วย บางยี่ห้อราคาแพงกว่านี้ แต่มาในกล่องกระดาษก็มี แต่นี้มีกล่องมาให้เรียบร้อย นั่นไง แกะออกมาก็พบว่าหลุดออกมาจากร่องจริงๆใส่ให้มันเรียบร้อย เดินทางมาไกลต้องมีกระเทือนกันบ้าง เรียกได้ว่ามาในกล่องที่หรูหรา หรูหราจริงๆนะ เนี่ยกล่องดูดีมาก เหมาะแก่การเก็บรักษาจริงๆ ทีนี้เรามาดูตัวดอกสว่านกันซะหน่อยเนาะ เขาก็จะมี detail เขียนไว้ด้านล่างให้ด้วยเนาะว่าอย่างตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น 6 มิลถึง 35 มิล ดอกที่ 2 ก็จะเป็น 4 มิลถึง 22 มิล ดอกที่ 3 ก็จะเป็น 6 มิลถึง 18 มิล ดอกที่ 4 เป็น 4 มิลถึง 12 มิล อันนี้คือดอกที่ 4 ต่อมาในดอกที่ 5 ก็เป็น 4 มิลถึง 12 มิลเหมือนกัน แต่ความแตกต่างจะมีความแตกต่างกันอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันทีละดอก ดอกแรกก่อน ดอกแรกเป็นดอก 6 มิลถึง 35 มิล ลักษณะของดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ ดูดี เป็นแบบนี้ ให้ดูเป็นแบบนี้เลย และตรงนี้เขาก็จะมี detail ตัวเลขบ่งบอก นี่นะ ตัวเลขต่างๆ เขาจะมีบอกไว้ค่อนข้างละเอียดและชัดเจนพอสมควรนะ เห็นไหมเขาจะมีการไล่ step ตามที่เขาบอกเลย 6 8 10 13 16 แล้วก็เป็น 19 21 23 26 29 31 33 35 นี่สำหรับดอกแรกก็จะมีการไล่ step แบบนี้ เรียกว่าดูดีดูดี ต่อมาในส่วนของดอกที่ 2 ดอกที่ 2 ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นลักษณะประมาณนี้ แบบนี้ ก็จะมีการไล่ step เขาว่าดอกที่ 2 เริ่มตั้งแต่ 4 มิลไปจนถึง 22 มิล ทีนี้เขาจะไล่เป็นอะไร เบอร์แรกเป็น 4 แล้วก็เป็น 6 เป็น 8 เป็น 10 เป็น 12 เป็น 14 เป็น 16 เป็น 18 เป็น 20 แล้วก็เป็น 22 มิล step การไล่ระดับก็จะเป็นแบบนี้สำหรับดอกนี้นะ ดอกที่ 2 ต่อมาในส่วนของดอกที่ 3 ดอกที่ 3 ก็จะเป็นแบบนี้ ดอกที่ 3 เขาระบุไว้ว่าตั้งแต่ 6 มิลไปจนถึง 18 มิล ทีนี้เรามาดูการไล่ step ของดอก 3 เขาก็จะไล่เป็นเริ่มต้นที่ 6 8 10 12 14 16 และสุดท้ายก็คือ 18 มิลนะ แบบนี้เรียกได้ว่าโอเคอยู่ มาดูในส่วนของดอกที่ 4 ดอกที่ 4 เขาระบุไว้ว่าเริ่มตั้งแต่ 4 มิลไปจนถึง 12 มิลเช่นกัน แต่ว่าทรงของดอกที่ 4 เนี่ยมันจะเป็นแบบเรียวๆใช่ไหม เรียวๆเรียวๆดูเรียวๆดี อ่ะ เรามาดูการไล่ step เขาก็เริ่มที่ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นี่คือการไล่ step ของดอกที่ 4 เป็นแบบนี้เลย แต่ละดอกจะมีการไล่ step ที่แตกต่างกันไป และมาดูในส่วนของดอกที่ 5 ดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายจะคล้ายกับดอกที่ 4 ที่คล้ายนี่หมายความว่าตัวมิลเนาะ มิลเขาจะเริ่ม 4 ไปถึง 12 มิลลิเมตร แต่ว่าการไล่ step เขาจะไม่เหมือนกับดอกที่ 4 นะ เดี๋ยวเรามาดูดอกที่ 5 ตัวนี้เขาจะเริ่มที่ 4 มิลเหมือนกัน แล้วก็จะไล่ไป 6 มิล 8 10 สุดท้ายคือ 12 มิล เนี่ย อย่างดอกที่ 5 เนี่ย การไล่มิลมันจะไม่เหมือนกับดอกที่ 4 นะ ถึงแม้ตัวมิลจะเหมือนกันนะ ขนาดเหมือนกัน แต่ว่า step การไล่มิลเขาจะไม่เหมือนกัน เห็นไหม ถ้าเราดูอย่างที่บอกดอกที่ 4 เนี่ย เพิ่มไปทีละมิล ส่วนดอกที่ 5 เพิ่มไปทีละ 2 มิล การไล่ step ไม่เหมือนกัน ก็โดยรวมๆแล้วเนาะ จากที่เราจับตัววัสดุเนี่ย วัสดุพวกนี้ก็ถือว่า เราดูว่ามันแข็งแรงอยู่นะ และก็น่าจะใช้งานได้ดีตามความรู้สึกนะ เท่าที่เราคิด ก็เดี๋ยวคงต้องลองเอาไปใช้งานจริงๆจังๆดูก่อน เพราะนี่ก็เพิ่งสั่งมา แต่คาดว่าคงจะใช้งานได้ดีแหละสำหรับเจ้าดอกสเต็ปเซต5ชิ้นอันนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ และหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ และไว้พบเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย แม่ มันช่างเท่จริงๆ มีการสกรีนไว้ที่กล่องว่า Japan Invention ซะด้วย